อันนี้เป็น โมจิโต้นะคะ
โอ้โห นี่ค่ะ บอนในตำนาน โมจิโต้ค่ะทุกคน
อืม
อ๋อ ตอนนั้นราคา
ราคาแรงมากเลย
ราคาแรงมาก ถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้ตอนนั้นราคาเท่าไหร่คะ
โอ้โฮ หลายหมื่นเลยค่ะ
หลายหมื่นนะคะทุกคน ส่วนนี้ติดกล้องวงจรปิดรอบนะคะทุกคน
<chuckles>
บอกไว้ก่อน
ใช่ ตัวนี้ให้น้องนะคะ มีหน่อแล้วนะคะ
โอ้
นี่ดูได้นะคะ
ย มาดูเบบีน้องค่ะทุกคน
อันนี้ก็เพิ่งแยกหน่อไปแล้ว หนึ่ง หนึ่งหน่อ
น่ารักตะมุตะมิดูสิคะ
ค่ะ หน้าก็จะดุ ดุตั้งแต่เล็กเลยนะคะ
อ๋อดูใบเทียบกับมือนะคะ
นี่
เล็กมากค่ะทุกคน
อืมตัวนี้
อ๋อสวยมากค่ะทุกคน
ตัวนี้จะเลี้ยงยากหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้า
อ๋อ
ถ้า อ่า ตัด ตัดสดไปแล้วนะคะ อาจจะมีแบบเหมือนหลาย ๆ คนก็เลี้ยงแบบตุยไปเลยอะตาย
อืมก็คือตายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตายค่ะ ใช่
ใช่ เขาถึงแพงไงคะ <laughs> สาเหตุหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่เขาแพงเพราะว่าเขาปลูกเลี้ยงยากเนาะใช่ไหม
<chuckles> แม่ค้าก็ตาย <chuckles> ใช่ๆ
ต้นไม้ถ้า ถ้าเขาเกิดง่ายโตง่ายอะไรเงี้ย ก็คงไม่แรงใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า สวยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
อืม ตัวนี้
มีลายมีอะไรแบบนี้นะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้
อ๋อ มาด้านนี้เลยค่ะ
<chuckles>
อันนี้เดี๋ยวขอสวนสวยถ่ายก่อน บอนกระดาษด่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ในตำนานที่ทุกคนถามหาอยากมีไว้ในครอบครองนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตำนานของไม้ด่างอันดับต้นๆเนาะ ที่เรารู้จักกันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทุก เรียกได้ว่าอยาก อยากได้เอามาครอบครอง <chuckles>
อยากได้แต่ราคาแรงมากๆค่ะทุกคน อ่า ส่วนช่วงนี้ก็เบาลงมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ที่ร้านก็จะปล่อยอยู่ประมาณ หลักร้อยค่ะ ที่เป็นไข่ที่ว่ากางใบแล้ว
อ๋อ
อย่างต้นนี้
อ๋อนี่ค่ะ
อ่า ให้ดูนะคะ อันนี้
ซึ่งสมัยก่อนนี่
ใช่
ไม่ได้เลยเนาะ
นี่ ถ้าไซซ์นี้เมื่อก่อนก็ ก็ใบหนึ่งก็
เป็นหมื่นไหม
มา ถ้า ถ้าไซซ์นี้เขาจะขายประมาณใบหนึ่งก็ พันห้า
อ๋อ แต่มันเหมือนแรกแรกๆของการเล่นบอลเลยเนาะ
ค่ะ ใช่
บอล
ใช่ค่ะ
บอลด่างอย่างเงี้ย เออ
อันนี้ทางร้านเพาะเองค่ะตัวนี้เพาะจากต้นแม่
โอ้นี่สวย
ก็คือต้นนี้เลย
อ่า อย่างนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าขายออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็มีเป็นบางอย่างนะคะ
ที่ร้าน
เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ก็ ลูกค้าจองไว้เยอะค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกค้าจองใช่ไหมคะตามกระถางที่ว่าเราแยกแยกไว้อย่างเงี้ยค่ะ
คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บางตัวก็คือลูกค้าจองไว้แล้วค่ะ
อ๋อนี่ค่ะทุกคนราคาก็
รออืม
drop ลงมาหน่อยนะคะ แต่ว่าที่สวนของ อ่า น้องเขานะคะ นี่ค่ะ ที่เป็นกระถางเล็กๆเล็กๆวางไว้แบบนี้นะคะ ส่วนมากจะมีลูกค้าจองเป็นกระถางกระถางไปแล้วนะคะ
อืม
อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจต้นไหนนะคะ สามารถทักแชทนะคะ มาถามน้องเขาได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะปักหมุดนะคะ ชื่อร้านแล้วก็ อ่า ชื่อร้านแล้วก็ชื่อแม่ค้านะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวสวนสวยปักหมุดให้นะคะ
อืมประมาณ
เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามทีหลังเนาะ
อืม
อ๋ อ๋อ เยอะมากๆค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะ
นี่ไง นี่ ต้นนี้
อันนี้
ต้นนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวกำลังจะจัดส่งไปให้กับลูกค้านะคะ
โอ้สวยมากๆอันนี้
ค่ะเพราะนี้ อันนี้ทางร้านชำไว้แล้วนะคะ ก็คือรากเดินดีแล้วนะคะ
โอ้เห็นไหมคะ
ค่ะ ก็คือแยกมาจากต้นนี้นะคะ คือกระถาง
ก็คือการจัดส่งให้ลูกค้าเนี่ย อ่า ทางร้านก็จะต้องเลี้ยงให้เขาแข็งแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
รากเดินแข็งแรงอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ถึงจัดส่งให้เนาะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ลาย ลายของต้นลูกนะคะ หน่อที่เราแยกมานะคะ คือแม่เขาสวยค่ะ ทุกใบ
ตัวนี้คือบอนนา
บอนนาญี่ปุ่นนะคะ
อ่าบอนนาญี่ปุ่นนะคะทุกคนตัวนี้
ค่ะ
ใบแต่ละตัวเขาจะลายแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ใช่นี่
อ่า นี่ค่ะ สวยงาม
อา อันนี้
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะตอนนี้
แข็งแรงแล้วที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ
โอ้ เบาค่ะทุกคน เบาจับต้องได้อยู่ค่ะ อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลมอนอะไรอย่างนี้เนาะ
อ๋อ
อ่า โอ้ โอ้โห สวนใหญ่โตเยอะมากนี่ข้างหลังก็น่าจะเป็น อ่า ที่เพาะเนาะ ที่เพาะต่างๆ อ๋อ แล้วทำไมต้องทำแบบนี้คะเนี่ย
ตัวนี้ก็ได้
เนี่ยสอบถามนิดนึงแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย
เพราะว่าถ้าเรา
สงสัย
ถ้าเราตัดสดนะคะ ก็คือใบเขาจะโดน เอ่อ โดนลม ก็คือคายน้ำออกไวนะคะ ใบก็จะไหม้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าอย่างงี้เขาเรียกวิธีการเนาะ ล่อรากนะคะ ให้รากเขาเดิน เดินดีแล้วค่อยตัดจากต้นแม่นะคะ
ก็คือพร้อมตัดแบบนี้เลย ตัดแล้วเขาก็จะอยู่ในกระถางแบบนี้
ยกกระถาง ใช่
อ๋อ นี่เป็นการ
เดี๋ยวขอ
ขยายพันธุ์
ตรงนั้นจะเป็น
เราต้อง เราต้องหาที่แหวกเข้าไปเนาะ
<chuckles> นี่ นี่ดูสวน
<laughs> เพราะว่าเยอะมาก
สวนแบบว่า มีวัชพืชขึ้นเต็มเลยธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัว Black Ripple นะคะ
แบ็คริปเปิลอ๋อ
หน้าเขาจะย่นนะคะ
หน้าเขาจะย่นแต่ดำสนิทนะคะทุกคน
ใช่ค่ะนี่ นี่
นี่ค่ะ แต่ว่าใบเงาแวบสะท้อนแสงวิบวับนะคะ
อืม อา
คล้ายๆ อ่ะ ผิวใบจะคล้ายๆกับ
ลักษณะเหมือนโคลอนค่ะแต่ว่า
โคลอน แต่หน้าย่น
หน้าย่นค่ะใช่
อ่า นี่ค่ะวิธีสังเกตนะคะแล้วต้นเขาจะใหญ่เหมือนโคลอนไหมคะ
น่ะ ใหญ่ค่ะ แต่ว่าจะโตช้านิดหนึ่ง
โตช้ากว่า
แต่ว่าต้นนี้ให้ลูกแล้วนะคะ
อืม
อันนี้
อันนี้
ต้นนี้
ถึงฟุตหรือยังคะเนี่ย
<chuckles>
ดูดูต้นแม่ค่ะทุกคน
ถึงแล้วค่ะ <chuckles>
น่าจะประมาณฟุตหนึ่งเนาะ
แต่ให้หน่อแล้ว
แต่ให้หน่อแล้วนะคะ อย่างนี้กี่เดือนเขาถึงจะให้หน่อคะ
อันนี้ประมาณสามเดือนใช่
เราต้องเลี้ยง สามเดือนเนาะ
แต่ว่าต้นนี้ให้ลูกเยอะนะ เพราะว่า อ่า ตัดหน่อไปแล้วสาม
ตัดหลายรอบแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
สาม หน่อ
นี่ค่ะ แล้วก็ยังมีหน่อแทงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแต่ต้นแม่เขา
ใช่ค่ะ ไม่ไม่
เล็กนะคะทุกคน ประมาณฟุตนะคะ
ค่ะยังไม่โต
ฟุตนิดนึง อ่า
นี่เหรอ ใช่ไหม ไปดูตัว
อันนี้เรียกอะไรคะ
อันนี้เบอร์มาร์กนะคะ
เบอร์มาร์ค
มีใบฮาร์ปด้วยนะ
เป็นยังไงคะ
นี่
เป็นตระกูลไหนคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นฟิโลเดนดอนค่ะ
อ๋อ ฟิโล
นี่ไงมีใบฮาร์ปด้วย
อ่า
อ่า
เออ สวยค่ะ สวยมากทุกคน เป็นเบอร์มาร์ค
อันนี้แม่ ทางสวนยังไม่ทำการตัดแยกนะคะ เพราะว่าอยากเลี้ยงฟอร์มให้ได้แบบกอใหญ่ๆก่อน
อืม อ๋อ ก็เลี้ยงไปทำเป็นแม่ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ พวกไม้ด่างนี้ค่ะก็คือยังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ๋อแต่ลายเขาสวย อ๋อ โห ลายสวยมากค่ะทุกคน ถ่ายในในกล้องนี้ยังไม่เท่าตัวจริงนะคะทุกคน
มุมมุม <laughs> ค่ะ
เขาเลี้ยงได้สวยมาก กอใหญ่อยู่นะคะ
โอเค
ถ้ากอใหญ่แบบนี้ราคาที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้เหรอคะ
ค่ะ
ถ้าขายไปนี่ก็เสียดายเลยนะคะ
อ๋อ ก็คือยังไม่ขายเนาะเป็นต้นแม่
<chuckles> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยชำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยแบ่งปันลูกค้านะคะ
แยกต่างหาก อ่า ค่ะ อ่ามี
โอเค
มีตัวไหนแนะนำอีกไหมคะ
ตัวนี้ตัวนี้ Black Magic กาย
อ๋อ กายเหรอคะ
ใช่ค่ะก็
ข้างหน้าจะเป็นแบ็กแมจิกเนาะที่เรา ที่เราดู
ธรรมดาตัวนี้ตัวนี้จะเป็น Black Magic ธรรมดา
กลายยังไงคะ
ก็จะมีเอ่อมีลายอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
มีความด่าง
ด่างนิด
จ้าเนาะคะทุกคนนี่ มัน มันจะเป็นแบบ
ๆใบนี้ดีกว่าไหม
มันจะโดนแสงแดดเนาะมันจะไม่ค่อยชัด
ใบนี้ดีกว่าไหม
แต่คือเขาจะมีริ้วริ้วสีเขียวนะคะทุกคน อ่า
มีด่างเขียวปนเนาะ จะไม่ดำสนิท
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าแบ็กเมจิกกลายนะคะ
อ่า
ใบเขาจะมีความด่าง ด่างเขียวปนมาเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบ็กเมจิกธรรมดานี่คือใบเขียว ใบดำ
ดำ
ดำด้านธรรมดา
ใช่ค่ะ ดำอมม่วงนะคะลักษณะอย่างนี้
ดำอมม่วง ไม่ได้สนิทมากเนาะแต่ถ้าโคลอนนี่ก็จะสนิท
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า อย่างต้นเล็กๆพวกนี้คืออะไรอะคะ
ต้นนี้จะเป็นต้นกล้วยนะคะ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
อ๋อทำไมเขาเล็กจังเลยคะ เขามีหน่อเล็กขนาดนี้หรอ เขาเพาะจากอะไรอะคะ
ก็คือเขาเพาะมาจาก เอ่อ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ
เพาะเนื้อเยื่อ
ค่ะ ค่ะใช่
เพิ่งเคยได้ยินค่ะทุกคน
<chuckles>
เป็นยังไงคะ พอจะอธิบายได้ไหมวิธีการ
ก็คือเลี้ยงเลี้ยง เอ่อ ชิ้นเนื้อของพืช อ่า ในแลบนะคะ ก็คือเลี้ยง อ่า ให้เกิดราก แล้วค่อยเอาออกมาอนุบาล
อ๋อ นี่อ่ะทุกคน อันนี้คือต้นกล้าของต้นกล้วยนะคะทุกคน เล็กมากๆ เล็กแค่ไหนนี่ค่ะ ดูนิ้วค่ะทุกคน เพาะด้วยการ เอ่อ
เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพิ่งเคยได้ยินค่ะทุกคน <laughs> สวนสวยเพิ่งเคยได้ยิน เออ นี่ค่ะ เขามีวิธีการเพาะนะคะ ส่วนเจ้าของร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
ตรงไหนอีก มีตัวไหนแนะนำ อันนี้เล็กๆเนี่ยอะไรคะเนี่ย
อ๋อ เล็กๆ
<laughs> ตา
<chuckles>
ตาสวนสวยตาดีมากนี่อะไรคะ
ก็คือเป็น Black Beauty นะคะ
น่า แบ็คบิวตี้ค่ะทุกคน
นี่กำลังขึ้น กำลังขึ้น
ทำไมเขาเล็กอะคะ
ลูก ไม่จริงๆต้นนี้จะ จะโตนะคะ แต่ด้วยความที่ว่า อ่า ดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ
อ๋อ
ก็ลักษณะ
ต้นไม้เยอะ
อ่า ลงหัวนะคะ
ก็เหมือนเขาทิ้งไปต้นแม่ไปแล้ว
ใช่ น่ะ ตัวนี้
อันนี้จะเป็นหน่อเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ไงต้นแม่
อ๋อนี่ค่ะ
ก็คือขึ้นโคนเนาะ
อ๋อ
ลงหัวไปแล้ว
นี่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  มันจะ มันจะกระเด็นไป
<chuckles>
ของดีเราต้องเก็บไว้
อ๋อใช่ใช่
ของอีกเดี๋ยว
อันนี้ลูกนะนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวแอบเก็บเข้ากระเป๋านะคะทุกคน
ข้างล่าง
<chuckles> แอบ
<chuckles>
แอบริบเข้ากระเป๋า
เดี๋ยวเข้าหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะขึ้นเอ่อต้นใหม่
แต่สวยนะคะทุกคน นี่นี่ดูใบเขาค่ะ
Black Beauty
อ๋อ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงอื่น นี่ค่ะ พามาบุกสวนนะคะ ที่เขา อ่า ขายบอนนะคะ มีตรงนั้นค่ะ ข้างใน เนี่ย ตาดีอีกแล้วค่ะ <chuckles> สวนสวยตาดีอีกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อาจจะมีของดีอยู่ในนี้
เราต้องแหวก ต้องแหวกม่านเข้า
อ่า
เราต้องแหวกม่านเข้า
นี่ค่ะ สวนสวยนี้ตาแบบสอดแนมมาก
อืม
นี่ค่ะ ต้นอะไรคะเนี่ย มีจุดสีขาวๆ เป็นเหมือนบอน
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นโคโลคาเซีย มิลกี้เวย์นะคะ ทางช้างเผือก
โอ้ ดูชื่อ
นี่
ดูชื่อ ดูหน้าตาทุกคน ทางช้างเผือก โกโบริ
นี่ก็จะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<chuckles>
อังสุมาริน โกโบริ อ่า ลักษณะเขาเป็นยังไงคะนี่
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด่างขาวนะคะ พื้นใบจะเขียว
อืม
แต่ว่าด่างเขาจะเป็นด่างสีขาว
อืม แล้ว เอ่อ ราคาเขาล่ะคะ
เมื่อก่อนนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สูงก็ สี่ถึงสี่หมื่น น่ะค่ะ
สี่หมื่นทุกคน
ใช่แต่ตอนนี้ก็คือนะคะ
<chuckles>
ราคากระแสบอนก็จะ drop ลงมานะคะแม่ค้าก็
อ่า
ทางร้านก็เก็บเข้าเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ยังเอาเลี้ยงเป็นต้นแม่ไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น
อ๋อถึงว่าได้แอบมาไว้ข้างในนี่ลูกค้า
<chuckles> ยังไม่มีกระถางใหญ่ปลูกนะคะ
โอ้
<chuckles>
นี่นี่นี่ อันนี้คืออะไรอันเนี้ยเนี่ย เปื่อยๆยุ่ยๆตรงกระถางเนี่ย
อ๋อ จะเป็น Sphagnum moss นะคะ
คือ
ถ้า ถ้า เอ่อ ถ้าเป็นการตัดชำใหม่นะคะ ก็คือสวนบางสวนก็จะใช้ Sphagnum moss นะคะ ในการอุ้มราก อุ้มน้ำนะคะ
อืม แต่ว่าเขาจะซึมซับน้ำไว้ดีนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะทุกคน นี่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 
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเกิด อ่า จะไม่มีเชื้อราเกิดขึ้นนะคะอ่าก็จะไม่เสี่ยง
อ๋อ อ๋อเป็นการป้องกันการปลูกแบบไม่ให้เกิดเชื้อรา ก็คือปลูกยังไงรอดแน่นอน สำหรับต้นไม้ที่ราคาดีราคาแพงนะคะทุกคน
อืม
ต้องใช้สแฟกนัมมอสใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อ่า นี่ค่ะได้คำแนะนำอีก
หาซื้อหาซื้อตามร้านทั่วไปนะคะได้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมฝั่งนู้นเนาะ สวนกว้างใหญ่ไพศาล <chuckles> เราจะเดินครบไหมอะไรอย่างนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ หน่อของโคโลคาเซียที่เราแยกจากต้นแม่นะคะ
อ๋อนี่
ก็จะมาวางขายไว้ตรงฝั่งนี้
อ๋อ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาย ฝั่งนู้นเป็นโกดังนะคะทุกคน ฝั่งที่เราไปดูมาเมื่อกี้นี้ ตรงนี้ถ้าจะเป็นจุดจำหน่ายจะเป็นโซนตรงนี้นะคะ ก็คือ
ก็จะมี
อ่า นี่ ตัวไหนที่
ใช่
เอ่อ แม่ค้าเขาจะจำหน่ายเขาจะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ
มีด้วย
นี่ค่ะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน
นี่ก็จะเป็นต้นกล้วย
อันนี้ต้นกล้วยที่ว่าเพาะไอ้เนื้อเยื่อเนาะ
อนุบาลแล้ว
อนุบาลแล้ว อันนี้คือพร้อมส่งเหรอคะ
ไม่ค่ะ พร้อม เอ่อ ที่จะ
ย้ายลงไป
ปลูกลงถุงค่ะย้ายลงถุงชำนะคะ
อ๋อ
ให้ต้นเขาโตขึ้น
อันนี้ยังอยู่ใน
กระบะ
อยู่ในกระบะเพาะนะคะทุกคน อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปทางนู้นค่ะ
อืม
เยอะแยะมากมายค่ะทุกคน วันนี้ได้หลายงานเลย
มาดูโต๊ะนี้ค่ะ นี่กล้วยไม้
กล้วยไม้ โอ้ มีข้างบนด้วยค่ะทุกคน สวยงามมากๆ
อืม
นี่ค่ะ สดใสงามตา อ๋อ มีลูกค้าเข้าหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ไปไปหาลูกค้าก่อนก็ได้ค่ะอ่า
เดี๋ยวไม่เป็นไร พี่จะอยู่
<laughs> โอ้ย แม่ค้าใจดีมากให้ลูกค้าอันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ออมชมพ
อ๋อ
ู
โอ้ ออมชมพู
อันนี้ทางสวนนะคะ ทำการตัดชำเองนะคะ
เพาะเองเลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้า
แบบนี้กระถางนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ที่ ที่สวนเราขายอยู่ร้อยเดียวนะคะ เมื่อก่อนก็จะอยู่ประมาณขายสองร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่เราก็เราเพาะชำเองนะคะ เราก็ อ่า ลดราคาให้ลูกค้า
ร้อยเดียวทุกคน กระถางใหญ่มาก
กระถางหก
หกนิ้ว
ใช่ค่ะ
กระถางหกนิ้วกอแบบเบิ่มๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ร้อยเดียวเองค่ะ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อ่า ขอเบอร์โทรเลยค่ะดีกว่า
นี่
ขอเบอร์โทรกันเลยค่ะ
อันนี้ไหลชมพูนะคะ
อ่า ไหลชมพู
อันนี้ออม อันนี้ไหล
มา ต่างกันนะคะทุกคน อันนี้อะไรนะ ออมชมพู
ออมชมพู
อันนี้เงินไหลมาสีชมพูอ่า
ใช่
คนละอย่างกัน
อืม
เดี๋ยวขอเบอร์โทรก่อนเลยค่ะ ขอเบอร์โทร
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ หนึ่งสามสาม สองสี่หนึ่งสามค่ะ
อ๋อชัดๆค่ะ <laughs>
ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งสามสาม สองสี่หนึ่งสามค่ะ
อ๋อสองสี่หนึ่งสามนะคะ มีการส่ง
อืม
ส่งเป็นพัสดุอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเนาะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเยอบิร่านะคะ
อ่า
ไม้นำเข้า ตัวนี้จะเป็นพันธุ์กระถางก้านจะสั้น
อ๋อ นี่ค่ะ
อ่า
ต้นเตี้ยๆ แต่ให้ดอกเยอะนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ดอกเล็กดอกน้อยกำลังโต กำลังงอกขึ้นมา
หลากหลายเฉดสีมากเลยนะคะ หนึ่งต้นก็จะมีสอง เขาเรียกทูโทนเนาะ มีสองสีนะคะ
อ๋อ ค่ะ นี่ทุกคน โอ้ สวย มีหลายสีมากๆค่ะ สำหรับคนที่ชอบไม้ดอกนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเห็นนี่ค่ะ นี่สิ่งที่สวนสวยชอบนะคะ ตัวนี้เบอร์กินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า กระถางใหญ่นะคะทุกคน แบบนี้ราคาที่เท่าไหร่คะ นี่ค่ะเห็นไหมคะใหญ่ไหม
อันนี้ขายอยู่สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยค่ะทุกคน รวมส่งไหมคะ ถ้ามีส่ง
ไม่ค่ะ ยังไม่รวมส่ง
อ๋อ ค่ะ ส่งตามจริงเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ทุกคนสามารถติดต่อมาได้นะคะ เบอร์กินนะคะ ทุกคน เป็นไม้ในกระแสนะคะ สวยงามแบบต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ มีวิธีการเลี้ยงไหมคะ พอจะแนะนำได้ไหม
ถ้าเป็นกลุ่ม เอ่อ ตระกูลฟิโลเดนดรอนใช่ไหมคะ เราก็ อ่า วัสดุปลูกเราก็เลือกที่เป็น อ่า โปร่ง วัสดุโปร่ง อ่า ไม่ทึบนะคะ ก็จะเป็นง่ายๆเลยก็คือมะพร้าวสับนะคะ ก็ระบายน้ำง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็หาซื้อได้ง่ายค่ะ
ค่ะ อ๋อ ของขอบคุณเจ้าของร้านมากๆเลยนะคะ ให้ความรู้ เดี๋ยวฝากช่องทางการจำหน่ายนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
ชื่อ ชื่อเฟซชื่ออะไรอย่างนี้ให้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวปักหมุดให้ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
บอกก่อนก็ได้ค่ะ บอกก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวปักหมุดให้ค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ก็คือติดตามได้ที่เฟซบุ๊กนะคะ ม่านสกายนะคะ
ค่ะ
ม่านม่านเนาะ
แล้ว อ่า เบอร์โทร
เบอร์โทรที่ร้านนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง สาม ค่ะ
อ๋อ แล้วก็คือส่งพัสดุอะไรถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติทางร้านเราก็จะมี
อ๋อ
อ่า ขายออนไลน์ร่วมด้วย ก็จะเป็นสินค้าก็จะเป็นพวก อ่า กล้วยหอมแคะนะคะ
อ๋อ แล้ว แล้วมีการขายในกลุ่มพวกกลุ่มต้นไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะโพสต์ขายอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ขายด้วยค่ะใช่ค่ะ
ส่งทั่วประเทศเลยนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อน้องม่านเนาะ
ค่ะ
น้องม่านมาได้เลยค่ะ เจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะคะ ให้ทั้ง อ่า คำปรึกษานะคะ ราคาต้นไม้ก็ อ่า เบานะคะทุกคน ราคาดีนะคะ ไม่แรงนะคะ แล้วต้นไม้นะคะทุกคน สุขภาพดีต้นใหญ่มากๆค่ะ คุ้มค่านะคะ ยังไงก็ฝาก อ่า สนับสนุนร้านน้องเขาด้วยนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สวยมาก สวยมาก <chuckles>